แล้ว จักตัวแล้ว กัดกันเหรอ ยองกันเหรอ จับเอาตัว เออ
สวัสดีครับ พบกับผมแซ็คอุดรเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มวรินทร์นะครับ นี่ครับเจ้าของฟาร์มครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกบกันนะครับ วันนี้เราจะมาขายกบนะครับ
ปบเร็วๆ
วันนี้เจ้าของฟาร์มมาตรวจกิจการเองนะครับ
ปบปบ ปบ
บ๊
ปบ อยากจะมาจับปบไปขาย ปบปบ เออปบปบ เออปบหลายอืม ปบปบ ปบปบ มาเข้ามาดอกอยู่หันละอยู่หันละมาเข้ามาเดี๋ยวปะปามึงปบก่อน
สิบาทลาดิลูก
มาถือสิจับ
เนี่ยไปเอาจก
เดินอยู่หันละ
ยิงหันเด้อ เอาจกเอาจกจกให้หลากันนะ
จักโตโล เคยสั่งเจ็ดโตบ่ ตัวใหญ่บ่
นี่
ตัวใหญ่ๆ ปบไปใส่เบิดล่ะ
นี่
ไปใส่เบิด พุ่นแล้วอยู่ทางพุ่นแล้ว นี่ก็ตัวน้อยอันนี้ตัวน้อยอยู่
ยืนเด้อยืนอยู่หันเด้อ
เห็นบ่ ตัวใหญ่ๆ ใส่มึงในนี่กัน มีตัวใหญ่บ่ในนี่ นี่ก็ตัวน้อย
กบตัวนี้ก็อายุสองเดือนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ใต้นี้ก่อนนี่เด้ ตัวใหญ่อยู่นี่ เปิดขึ้น
บ่ทันอยากขายดอกครับ แต่คัน เขาเจ้าบ่มีแนวกิน เขาเจ้าเลยอยากได้ไปกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเปิด
ก็ต้องได้ขายให้เพิ่นล่ะครับ
ว้าย
มันก็ตัวน้อยอยู่บ่ทันได้ใหญ่ ตอนนี้ก็เหลือบ่หลาย
ตัวน้อย ตัวน้อยอยู่ ใส่เบิด นี่ตัวใหญ่ๆ นี่ตัวน้อย โดดลงน้ำแล้ว ตัวใหญ่
แม่งเลย
ตัวน้อย
จวบมือคน
มุดน้ำอยู่พี่
ก็สิคัดแต่ตัวใหญ่ใหญ่ไปให้เพิ่นนะครับ ตัวน้อยก็สิจ่งไว้ท่ามันใหญ่ก่อนจักสามเดือนจั่งสิพอขาย
คุณข้างหุ่น
นี่ก็ตัวน้อย น้อยอยู่นี่ ปิดไว้
พอจะเบิ่งหยัง
มึงปบ มึงปบ
หือ
ป๊าป๊าจับปบให้ ซ้าย
ครับ
นี่ เอา เอาตัวนี้ไปนี่ ทางพุ่นเด้ มีบ่ ตัวน้อยบ่
บ่ตัวนั้น
นี่นี่ก่อน เด้
ครับ
มุดน้ำแล้ว ยากดอกแต่มันตัวน้อย เดี๋ยวเด้อ นี่ก็ตัวน้อย เขี่ยอยู่ใต้นี่ เอ้า ถ้าจับเด้อ ใต้ไม้นี่ เห็นบ่ ขึ้นบ่
หัวมาขึ้นแล้วมีแต่มันหมดน้ำ
ไปดู เห็นบ่ เอานี่ แล้ว
โอ้ย
จักตัวแล้ว อ่ะ
กัดกันนะครับ บ่ทันได้เกลี่ยเหี่ย ตัวใหญ่ก็กัดตัวน้อย ลางเที่ยตัวส่ำกันก็กัดกันครับ ยามมันหิวมันก็กัดกันครับ หว่านเหี่ยลงจั่งซี้ก็โดดกัดกันครับ
อยู่หันละเดี๋ยวแม่ออกไปเดี๋ยวนี้
จักตัวแล้ว
ไปมาจากตัว นั่นนั่นนั่น พูดไปแล้ว ครับอยู่หันละเดี๋ยวแม่ออกไปเดี๋ยวนี้ ครับแม่ออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะปลุกให้ยายอยู่ ครับโอ้ย
อืมอืม
นี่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 มุนนั่งนี่ กูนะแม่มึง ฮะ
อืม
นั่นนะ พอละ
นั่นๆเอาไปแล้ว
พอแล้ว
ครบแล้วบ่
ไป ปิดของ
ดูดู นี่
จะไปเด้อครับ
เจ็ดเจ็ดตัว เจ็ดตัวโล อ่ะอ่ะถือเอาปบเร็วเร็วเร็ว ถือเอา
มัดปากให้ลูก
<laughs> ปบปบ อุ้มไว้อุ้มไว้ อุ้มจักได้อุ้มไว้ ปบปบเออปบ ไม่ได้ดอกเออให้เออให้แม่เอา แม่ให้แม่
ไหนเอ๊ะ ไป
ลองดูปลาดุกไงไปอยู่นี่ อืมเธอ ปีคอก
ป๊าป๊า
เออปลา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 ผมจะพาไปเมือง ปลาดุก กับกบน้อยครับเลี้ยงกบน้อยไว้อีกสองบ่อขยายบ่ออีก นี่ก็จะเป็นปลาดุก ปลาดุกก็ทันได้ใหญ่ มันก็ได้เดือน หลายอยู่ครับตอนนี้หลายอยู่ นี่กับปลานิล ปลาสุพรรณพร้อมครับนี่นี่ มีสุพรรณ กบน้อยครับ บ่ทันได้ใหญ่ ส่ำโป้มือนี่นะครับรุ่นห้าบาท บ่ทันได้ออกขายครับเพราะให้มันใหญ่ก่อน ขยายอีกสองบ่อครับแล้วก็บ่อยาว
บ๊
ปบ
บ๊
เห็นบ่เห็นปบบ่นั่นปบ
น่ะ
เออหลายบ่ หลายบ่หลาย มื้อนี้กับผมแซ็คอุดรกับวรินทร์ขอลาไปก่อนนะครับ
จง
เดี๋ยวมื้อหน้าจะพามาอัปเดตใหม่ครับปลาดุกกับกบคันมันใหญ่แล้วผมสิ มาถ่ายให้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกนะครับ